ภาพเสร็จสิ้นแล้วช่วงสุดท้ายพิธีกรรมท่านผู้ชม โอเคญาติลูกหลานดูหน้าเป็นครั้งสุดท้าย แต่เราก็ไม่ได้ไปบันทึกภาพนะครับ ทางอาจารย์เจ้าพิธีก็จะ ประกอบพิธีเป็นวาระสุดท้ายที่จะ ประชุมเพลิงนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็เดี๋ยวทาง สัปเหร่อก็จะประกอบพิธี ในช่วงสุดท้ายนะครับ
เอาหน้าตั้งคารถไปเรือเล่าเวลาก่อนจะคืนเราโนดเล่า
อืม
เอาพุทธังเล่า ทำ โต โตนะ โม โตนะโตสังโฆ สัพเพ อิเม อิเม นานา อิ นานา เอาโย อินา โออิติโตโนอ้าวคน คุณรอทั้ง
ลูกในทมสันเดอลูกในทม
โนหะ
ใจตรงนั้น เต็มตัวเต็ม
ถ้าได้พลุก่อน
นี่ ลูกนี่
เดี๋ยวโปรยทานจะโปรยทานให้อุทิศสู่คุณปู่คุณตานะครับ
นี่เอาไม่จันสมาเด้อพอ
ตังธรรมะ
สุดท้ายเจ้าพิธีอาจารย์สัปเหร่อก็จะ บอกกล่าวตามคาถาต่างๆที่ ท่าน เรียนมานะครับ
นันมา ท่านมาตัวเรา ขอท่านต่อไป ตัวเราแล้วก็ท่านมา วาระสุดท้ายนี่ ทำดีไป ตลาด
เอามือมุกบ้านเลย
โมสังโฆ ธรรมะโตมิตัง ติติตังปันมังอ้าวจุดเดินคุกเทียน ดารุปันโตปันโตปันโต เรียน โม รูตังตาโน วา โต รูตัง รามนะ
<laughs>
อ้าวได้สา สูงสวงสวรรค์
ก็จะเติมน้ำมันโซล่าลงไปด้วยนะท่านผู้ชมติดตาม เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้วท่านผู้ชม ครับก็คงจะส่งน้ำเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ ก็ได้ไหมล่ะได้กี่อันครับ อ๋อเหรอ ครับ ก็คงจะเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชม ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ไปก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อตอนนี้ก็ส่งคุณอาคุณน้าไปสู่ ภพภูมิสวรรค์ชั้น ที่สุคติสุขไปแล้วนะครับ เก็บภาพบรรยากาศไว้แต่นี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย สวัสดีครับ <coughs>